สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม MyDUMMy นะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะแต่วันนี้ผม นะครับกลับมาจากไปเรียนนะฮะก็เลยจะแวะดูที่ บ้านกกอกนะครับ บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงนะครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ด้วยแล้วกันนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศ ล่าสุดนะครับบ้านกกอกครับบ้านกกอก บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ ขอดูบรรยากาศหน่อยเป็นยังไง อันที่จริงผมก็ผ่านไปผ่านมาหลายครั้งนะฮะแต่ไม่มีโอกาสได้ ถ่ายหรือได้แวะ นะครับ บ้านก็อยู่ใกล้ๆเองนะฮะ โอ้โหมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้มีร้านขายเสื้อผ้านะครับร้านขายเสื้อผ้า ด้านหน้าเขาว่าอะไรเนี่ย คืออะไรวะทำถนนใหม่เหรอ เหตุฉุกเฉินข้างหน้าเอา เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างบรรยากาศคึกคักคึกคืน มีตลาดด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้โห มันยิ่งใหญ่มโหฬารขนาดนี้กันเลยเหรอ โอ้ต๊ดต๊ดเดี๋ยวมันยังกับงานบุญเนี่ยนะบ้านลุงพลอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับผมอ๋ออยู่นี่ผมแทบจำไม่ได้เดี๋ยวต้องจอดลงไปดูละจอดลงไปดูละไม่ได้ เลี้ยว อันนี้ร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟ อย่าทิ้งขยะ จอดแล้วที่กูเสียตังค์กูนี่ มันคือ
ก็ได้ดอก
ฮะ เขาสิเป็นยูทูบเบอร์คือเขา
ว่าแล้วพอถามเล่าลงบังไห้บอก
เพื่อ
มาเป็นยูทูบเบอร์บอก
เขาสิเป็นยูทูบเบอร์
อันนี้นะเม็ดนึงนะอันนี้ของไม่เตย
อันนี้สักบาท10 บาท
50
ค่านี้มันนี่สักบาท
อันนี้มานี่นะ 10 บาท ของค่อยนะมันก็เลยไปของแม่เตยอยู่
แต่สักบาท
15 บาท
โอ้เอาเสาบนนี่นะ
อันของแม่เตยนี่สักบาท
ของแม่เตยก็15 บาท
เอาคุณย่าพี่เดียวเลย
ยาวแล้วรถเข็นมันเด้ระหว่าง
อ๋ออันนั้นเป็น
เอ็มแล้วบอก
อันนั้นเขาห้องเพลเลยเพลเลยนะ เพลเลยนะ
อันไหว้ พระแม่สุรพี
พระแม่สุรพีบ่ เฮ้ย
โฆษณาเลยเขาบอก20 บาท3 ถุง 50
โอเคครับผม
ซื้อเก็บได้ นาน
มากระบก
ต้องการคั่วเมื่อไหร่ก็เอามาคั่วกินเวลาจะสังสรรค์
เออ <laughs> แก้มเรา
เพราะว่ามันยังสด
<laughs> กับแก้ม
แห้งแล้วเก็บได้นาน
คนหลายเนาะ
คนหลายอยู่ตลาดนัดจริง
บ่
แตงโมในโฆษณาให้นี่ แตงโมแตงโมลูกละ35 บาทใหญ่ๆแดงๆเนื้อแน่น
คือ มาซื้อได้ครับมาซื้อได้
ค่ะซื้อได้อยู่ทางนี้นะคะ
ตลาดนัดบ้านลุงพล <laughs>
ครับ
ไปเฟอ ฮะ อันนี้หรือว่าเฮิร์นเรานะ บ่ ดูตลาดครับ ตลาดบ้านลุงพล อันนั้นบอกเป็นร้านกาแฟไอกีนะ
กุ้งกับปลาหมึก หาไปร้อย
อันนั้นบอกร้านกาแฟไอกีนะ
เออ
เอ้ย
เนี่ยมาเมื่อยี่บ้า คือเมื่อกันแต่ โอ้ยยังไม่เปิดละคนมา เมื่อเราหาชื่อข้าวมากินข้าวได้ไปเลยล่ะ
ได้ห้องหมอลำบ่แม่
มีแล้วเต้นเขาเต้นดื้อ
บ่
เขาเรียกว่าอันเต้นดึงนะมัน
บ่ โอ้คือคักเนาะ เศรษฐกิจปกกคือสิคือคืน อารมณ์เหมือนมาเอาบุญ
โอ้ยหมอลำเพิ่งไหนไผ
นานเฮาเว้าอยู่ หมอลำ <laughs> ย้อนหมอลำ ปวด หมอลำก็มี อัน เขามาขายของนี่เขาก็เก็บทีพร้อมบ่
มดแล้วมันมดเขาเลย
บ่อันนี้เขาเก็บค่าเซาค่าเท
เออเก็บค่าเสา
บ่ บ่อันนี้ก็แม่น
เออแม่นมัดของลุงดีมัด
เขารวยแล้วเรา
กับข้าวทำไมไม่มี
ไอ้ลูกเสืออาม บัก ไอ้ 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 เอาน้อย ไอ้ อีพอไปใช่อีพอนะ
พ่อไปกลมันมาแล้ว
อีพอไปก้นมันบ่ ไงเป็นผู้บ่าวแล้ว ไอ้ยี่ไอ้ไปเหรอ พี่เหรอ เฮ้ พี่เหรอเฮ้เอาน้อย อันนี้เป็น บรรยากาศ ข้างๆบ้านลุงพลนะครับเนี่ยอย่างกับงานวัดนะครับมีทุกอย่างนะครับมี อะไรนะ ปาลูกโป่งยิงอะไรก็มี เต็มเลย ร้านขายของมีหมดครับ มีหมดฮะ คึกคักมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังด้านหลังด้านหลังเดี๋ยวไปดู มีเบิด
อย่างนะจ๊ะ
กินไหม
แล้วแต่แล้ว
ชิมก่อนแล้วค่อยซื้ออร่อยแล้วค่อยซื้อ หยิบเลยพี่
ไหนลองชิมดู
ใส่บ่
อร่อยนะคะใช่
อื่นก็มาเด้อแม่ อื่นก็มาครับ
รวมได้ทุกอย่าง
เอาสองสิ
เอากี่อย่างเจ๊
ตอนนี้ไม่เอาเพราะว่ามันพอแล้ว
ไม่เอาเบอร์
จะเอากุ้งไปต้มยำ
ครับมาใหม่ๆครับ
ไม่มีอะไรซื้อก็ซื้อ
เอากุ้ง
เปิดตลาดใหม่ไหมแม่คนวันนี่มาหลาย พวกกับเขาวันนี่กล้ามาหลายแม่
บอกมาหาซื้อกับเขาได้นี่นะบบ
ตั้งแต่ผู้ผมมายังเสียงมาแม่
<laughs>
กาฬสินธุ์ครับ
ปลาดีเนาะ มาไกลเลย
กาฬสินธุ์เนี่ยครับบ้าน
ปลา
น่าจะได้ขาย เขาเพิ่งเปิดไหม
บ่
เอามันหมด
หมอลำ โอ้ย คึกคักคึกคืนตลาดบ้านลุงพลครับ อันนี้เป็นเวลา ตอนเย็นแล้วนะฮะเนี่ย ผมพากันมาซื้อกับข้าวนะครับ ครับครับครับ เฮ้ยพวก ตลาดเลย เสื้อผ้าก็มีนะฮะ เออ <laughs> จักอีแม่ซื้อกุ้ง
ระวังรถจะวิ่งออกถนนมาก
ตืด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 
เออ นี่ละมันยังเปียกค่อยเห็นอยู่
เพื่อนที่ลำ อันนี้คือ เจ้าแม่โสระพีหรือเปล่าฮะที่เห็นในเฟซนะครับ โอ้มียูทูบเบอร์หลายช่องนะครับอยู่ตรงนี้ <laughs> มีคนเช็ดด้วยนะครับเช็ดแป้งออกจาก เขาเรียกอะไรอะคอนไม้อะ โอ้มีปลายตีคองรับโชค ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเย็นนะฮะ อันนี้ก็เป็น ฝาย น้ำล้นนะครับ ภูเขาวิวบรรยากาศ คึกคักคึกคัก เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะฮะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งสภาพด้านข้างนะครับก็เปลี่ยนไปเยอะนะฮะแล้วก็ ผู้คนก็เยอะขึ้นนะฮะ อันนี้แหละครับบรรยากาศบ้านลุงพลในตอนเย็นๆนะฮะวันนี้เย็นวันเสาร์นะครับ ที่ผมมาถ่ายเนี่ยเป็นเย็นวันเสาร์นะฮะ ก็ มาหาซื้อกับข้าวแถวตลาดบ้านลุงพลนะครับ ไม่รู้ว่า ช่วงนี้คนเยอะหรือคนน้อยนะฮะ แต่เท่าที่ให้ผมประเมินเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ จากที่เป็นถนนโล่งๆธรรมดาตอนนี้ก็ มีร้านค้าเต็มสองข้างทางเลยนะครับมีคนจาก หลายๆที่นะครับมาขายของมาจากกาฬสินธุ์ก็มีนะครับแม่ค้าเมื่อกี้นะครับ โอเคผมกลับ ไปที่บ้านดีกว่านะฮะเมื่อกี้ขับรถยนต์มาเองไม่กล้ามานะครับก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับแม่นะครับ มาซื้อกับข้าวมาดูบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ด้วยแล้วกันนะครับ ขับรถผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ